อาแฮมอาแฮมเอาละค่ะสวัสดีครับเพื่อนที่น่ารักทุกคนก็มาเจอกับเจเอง Channel กับคลิป Dragon Raja อีกแล้วนะคะช่วงนี้กำลังเพลิดเพลินกับคลาสดอกไม้มากก็มีคน request มาเหมือนกันนะคะว่าเจ๊ไหนๆจะลงโหมด PVP แล้วก็ลงให้ครบทุกโหมดเลยแม่ลงให้หนูดูทุกโหมดเลยได้ไหมได้ค่ะเจ๊จะทยอยอัดคลิปทุกโหมด PVP มาลงให้เรื่อยๆนะคะว่าลักษณะการเล่นเป็นยังไงก็ไปวิเคราะห์กันเอาเองเนาะอ่ะสำหรับวันนี้เราก็สุ่ม PVP ได้อีกแล้วนะคะเป็นโหมดที่มันเป็นโหมดแบบชิงลูกแก้วในฐานนะนึกออกปะที่เราจะต้องไปขโมยลูกแก้วในฐานของฝั่งศัตรูมาไว้ในฐานเราอะเขาเรียกว่าโหมดอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละโหมดชิงลูกแก้วอะไรประมาณนี้แหละเนาะอ่ะเจ๊ก็ไปลงมาให้ดูแล้วนะคะว่ามันเปรี้ยวเยี่ยวได้ขนาดไหนนะคะถ้าไม่อยากจะเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปรับชมกันเลยค่ะไปเลยค่ะ เอาละค่ะเริ่มแล้วนะคะตอนนี้อุ้ยตายแล้วแกฉันจะไปอยู่ตรงไหนดีเนี่ย โหมดนี้เป็นโหมดที่เราจะต้องไปชิงคริสตัลนะคะจากฝั่งตรงข้ามเข้ามาไว้ในเสาเราให้มากที่สุดนะคะนับว่าเป็นโหมด PVP ที่ค่อนข้างที่จะรัว อินัวตุงนังกันมาก <laughs> ค่อนข้างที่จะนัวกันนะคะอีหอยฝั่งสีแดงมาแล้วนะคะกูเปิดวงดอกไม้ก่อนอีดอก ห้ามค่ะอ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยใครล็อกหัวฉันอีปอบมานี่ นี่ค่ะฆ่าไปหนึ่งคิวนะคะสโลไปก่อนวันนี้แม่เอาอุ๊ยโอ๊ยไปหิวฉันหน่อยหิวฉันหน่อยเลิศค่ะเขานัวกันแบบแซ่บมากแม่ มานี่ค่ะมานี่ นี่ฟาดแม่งนี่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  เป็นไงคะโดนตึงในวงดอกไม้ไปชิวๆค่ะ2คิวแล้วค่ะแกรอดว้าโอ้ยดอกมาค่ะ ยังไงคะ คิดว่าจะรอดไหมไม่รอดนะคะเดี๋ยวเบาเสียงเกมแป๊บนึงเหมือนคือเสียงเกมคือจะดังทะลุจักรวาลมากนะคะแกอุ้ย นัวมากโหมดนี้คือนัวสุดอะไรสุดรอดปังไม่ไหวแล้ว มาต่อจ้ะพวกเราโถมเข้าไปค่ะไม่รู้เขาจะเอาชัยชนะหรือเขาจะเอาแต้มนะคะแต่ที่รู้เรามาเทสนะคะ แดดเข้าไปค่ะ นั่นแหละนั่นแหละแทงโอ๊ยอุ๊ยอีดอกอุ๊ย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 ช่วยด้วยฉันโดนอีนี่ใส่ร้ายโอ๊ยอุ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตึงค่ะโอ๊ยแก ตัวนางก็บางอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอีหอย ใครฆ่าฉันอุ๊ยตะกี้ฉันอยู่หลุมไหนวะฉันงงมากมันอีรุงตุงนางเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะเกขาไปต่อค่ะ วู้มันมาโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีนี่อะไรอุ๊ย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 นี่ไงนี่ตึงขาไปสิคะโอ๊ยตึงขาไปค่ะแม่ อย่ามาแซบอย่ามาแซบอีดอกรู้บ้างใครเป็นใครนะคะไปต่อค่ะอุ๊ย จำ skill ไม่ค่อยได้เลยอะ skill ที่4คือพุ่งนะคะ skill ที่3คือกลับหลังนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวกดผิดกดถูกนะคะแก ไหนดูซิ ตอนนี้ป้อมกลางไม่ใช่ป้อมกลางสิตอนนี้คริสตัลกลางยังไม่เกิดนะคะเราจะไปนัวกันต่อนะคะแก อุ๊ยแกฉันอยากไปขโมยคริสตัลอ่ะตอนนี้แต้มสกอร์14-14เท่ากันเวอร์อีหอยอุ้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 ยอีดอกไม้ต้องโดน ไปไหนไปไหนครับไปไหนครับไปไหนคะ ตึงค่ะอุ้ย กดพลังวาจาใส่มันก่อน อุ้ยฉันเห็นอีคาร์ดหมอดูอยู่ตรงนั้นอีดอกต้องทุบหลังมันค่ะ โอ้ยนัวมากอีหอยโอ้ยแล้วฉันมาอยู่กับดงสีอะไรเนี่ยช่วยด้วย โอ้ย ช่วยด้วยค่ะฉันอยู่ในดงสีแดงค่ะ รบกวนตายด้วยค่ะ อีหอยหมาตัวไหนจะตายอีนั่นจะตายแล้วค่ะวางดงดอกไม้จันทร์ค่ะเดี๋ยวดอกไม้จันทร์เดี๋ยวดอกไม้งิ้วอะไรก็ไม่รู้นะคะงงมากอ่ะแดดเข้าไปค่ะแดดออกมาค่ะทุบค่ะทุบทุบค่ะโอ้ ปังโอ้โอ้เป็นไงล่ะคุณนายตายได้หรือยังคะอุ้ยอีนี่มันร้ายว่ะแก อีนี่มันร้ายต้องวางดอกไปตึงขามันอย่างนี้ค่ะ ปังมากค่ะอุ้ยไปไหนแล้ว นางตุยไปแล้วหรือนางกระโดดฆ่าตัวตายคะนางขิดแล้วนะคะ ตอนนี้คริสตัลข้างบนเกิดแล้วนะแกคุณผู้ชมไปแล้วค่ะถาปณีจะรายงานนะคะ อีดอกเราต้องมาซุ่มตรงนี้ก่อนนะคะใครมาเอาคริสตัลไปเนี่ยจะต้องตุยนะคะอีฉันเอาเองอีฉันเอาเองมาไม่มีใครเอานะคะอีฉันเอานะคะเราจะต้องได้คิวและชัยชนะไปควบคู่กันนะคะอีหอย โอ้เราจะลงไปตรงไหนดีล่ะเร็วๆค่ะจิกแล้วจิกแล้วอีดอกตรงไหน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 ลงตรงไหนดีล่ะลงตรงนู้นดีกว่าลงตรงนู้นดีกว่าตรงนี้รู้สึกว่าลงได้นะคะลงแล้วค่ะอุ้ยอีหอยลงไม่ได้ต้องลงตรงนู้นว้าลงตรงไหนดีล่ะ ลงตรงไหนดีล่ะ ลงตรงนู้นลงตรงนู้นโอ้ยไม่มีใครสนใจแม่เลยนะคะตอนนี้แม่จิกเขาเรียกว่าจิกคริสตัลเวอร์นะคะ อีดอกลงตรงไหนคุ้มกันฉันด้วยอ่ะลงตรงนู้นเราเห็นแล้วนะคะบ้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะเดินแบบ Final Walk นะคะเดินแบบ The Face นะคะเดินแบบเป็นนางสาวไทยนะคะคุ้มกันฉันหน่อยค่ะมีผู้ชายมาคุ้มกันด้วยดีเวอร์อ่ะคุ้มกันแม่นะคะแม่จะอัญเชิญแล้วนะคะเร็ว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 อีดอกเร็ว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 ไม่มีใครมาเวอร์ฝั่งนู้นคืออองยาคุมมากอีหอย เราเพื่อความรวดเร็วเรารีบว้ายกดผิดอีหอยเราต้องแดดไปข้างหน้าขอโทษค่ะอ่ะเราแดดไปข้างหน้าก่อนนะคะ เร็วๆค่ะเร็วๆอีกค่ะอู้ยิ่งถึงเสายิ่งช้ามากถึงแล้วค่ะกดแป๊บนะคะ โอ้ทำประโยชน์ให้สังคมแล้วหนึ่งไปค่ะเราเป็นแรดกันได้ค่ะตอนนี้สกอร์เรานำแบบเปรี้ยวเยี่ยวราดมากนะคะชัยชนะอาจจะอยู่ไม่ไกลนะคะแกโอ้อุ้ยฝั่งนู้นเขามีอะไรกันคะฝั่งนู้นเขาประชุมอะไรกันคะเดี๋ยวติดโควิดกันนะคะอยู่กันใกล้มากค่ะเอาดอกไปวางก่อนนะคะดอกไม้จันทร์เอามาฝากค่ะอีดอกวางปุ๊บตายปั๊บค่ะ อุ้ย โหมดนี้ก็คือนัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครสาบฉันเป็นเป็ดใครไอ้ ทุบมันค่ะวิอีนี่หลายกาดมากเข้าไปค่ะทุบค่ะทุบทุบเสียบหอยมันค่ะแล้วก็แดดกลับหลังเลิศเวอร์แซ่บมากแม่ ใครเป็นพระคะรบกวนฮิวด่วนนะคะแม่จะตายแล้วค่ะ อ่ะวางค่ะช่วยช่วยช่วยกันค่ะช่วยกัน ช่วยกันอีลุงตุงนะ ช่วยด้วยอ๋อ อีดอกพลังวาจา หน่วงมันก่อนใครเข้ามาในนี้ต้องโดนศูนย์ถ่วงนะคะหลุมดำดูดกีมันค่ะมานี่พลังวาจา กดทุกอย่างนะคะกดพลังวาจาทุกอย่าง อีนั่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยนางผิวอุ้ยใครสาบฉันเป็นเป็ดอีดอกเดี๋ยวอ้า โอ๊ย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  แดดออกมา นี่เป็นไงล่ะใครคะโอ๊ยโอ๊ยใครอุ้ยมันอยู่ข้างหลังนี่เองแกมันอยู่ข้างหลังค่ะทุกคนมันอยู่ข้างหลัง ทุกคนมันอยู่ข้างหลังค่ะ น่ากลัวมากเดี๋ยวรอดอกกูเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวรอดอกกูเสร็จก่อนเดี๋ยวเจอกันอีหอยหมานี่ตามฉันเหรอตามฉันเหรอหล่อนตามฉันเหรอ ไม่มีวันนะคะไม่มีวันฟาร์มรักกันไม่ได้ดอกมาค่ะดงดอกจันพิฆาตมารตายค่ะอุ้ยคิวรัวๆแม่คาร์นี้เล่นง่ายอะคาร์นี้เล่นง่ายอุ้ยวงใครฮิวขอฮิวด้วยนะคะขอรับส่วนบุญด้วยขอบคุณค่ะนั่นใครคะมูราไหนมั่นหน้าตุยไปก่อนนะคะโอโรด ปังอ่ะอุ้ยครูดาวเก็บครูดาวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะใครทำนาฬิกาตกคะนาฬิกาของเพื่อนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะนาฬิกาของทีม อุ้ยเขายังนัวตรงนู้นกันอยู่เลยแกแซ่บมากแม่อ่ะปลูกดอกไม้ให้ฝั่งตรงข้ามนะคะปลูกวนไปช่วยกันปลูกค่ะ ช่วยกันปลูกค่ะอ่ะกูวางทุกวงเลยตอนเนี้ย ตุยค่ะอีหอย <laughs> ลาดแบบเบาๆนะคะใครเกิดมาต้องตุยนะคะ ทุบมันค่ะฉันช่วยโปรยดอกไม้ฉันช่วย นี่นะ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  โอ้ยอุ้ยอุ้ยนางหนีได้นี่ไงนี่อีนั่นอ๋ออีอุ้ย สู้ฉันเหรอสู้ฉันเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะอุ้ย10 คิวแล้วค่ะแกปังมาก เล่นง่ายมากแต่รู้สึกว่าปิงทะลุโลกมากนะคะตอนนี้มีหอยอู้ โอ้เลิศ ได้อีกไหมคะเฮ้ยแล้วอีก10 นาทีเองอะเวลาผ่านไปเร็วมากเอ้ยเล่นโหมดนี้รู้สึก PVP เวลาผ่านไปเร็วมากแซบเวอร์ถ้ายิ่งมีของยิ่งแบบเล้าใจค่ะแม่โอ้ย อุ้ยอีดอกตายค่ะมานี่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  อ๋อ พี่คาดมานไปเลยค่ะ11 คิว 12 คิวแล้วค่ะแม่บอดบ้างคนบ้างปนๆกันไปนะคะ <laughs> ยังไงต่อคะพลัง วงกระสุนวงอะไรก็ไม่รู้นะคะเอาไปค่ะดอกไม้จันทร์ค่ะเอามีหอยตายบ้างนะคะ <laughs> ได้กี่คิวแล้ววะเช็คแป๊บโอ้ย24 คิว ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะบอทล้วนๆ <laughs> มาต่อจ้า ยังไงคะ อุ้ยคลาสนี้มันน่ะแต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือ cooldown มันนานไปเนาะช่วงที่ skill เรา cooldown skill พื้นฐานเรา cooldown เราก็ไม่รู้จะทำอะไรแกเราก็เงาๆหน่อยนิดนึงนะคะมันนี่อีดอกวึบหนีก่อนนะคะ skill หลบหลีกเป็นรถ มานี่นะคะใครจะทุบแม่ ใครจะทุบแม่ อีนี่ยืนเฉยๆทำไมคะฆ่าแล้วต้องรีบหนีสิคะแม่ยืนมั่นหน้าอีดอกฆ่าแล้วมีการยืนทารองพื้นแต่งหน้าเบาๆอะไรอย่างงี้อุ้ยแกข้างบน ข้างบนค่ะแก ข้างบนค่ะข้างบนมีลูกนิมิตเกิดแล้วนะคะไปอัญเชิญลูกนิมิตก่อนนะคะแล้วจะปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะคะไปค่ะ ไหนดูซิมีใครมาเอาไหมอะให้เกมมันจบลงไปเหอะอะไรอย่างงี้เนาะอะช่วยๆกันนะคะเราจะไม่ถ่วงนะคะมันก็มีทั้งคนที่เขาเล่นเพื่อเก็บแต้มบางคนเขาเล่นเพราะว่าเขาอยากทำ quest แบบว่า quest รายวันที่ต้องชนะ1ครั้งอะไรอย่างงี้เนาะก็จะช่วยๆเขาไปนะคะมาค่ะรับบทเป็น player ที่ดีนะคะอัญเชิญแล้วโอ้ยมีคนมาอีดอกช่วยด้วย ช่วยด้วยวิตายไว้กรีดฉัน อึ๊บฟึบอึ๊บ ไปสิไปสิ โอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะเอาอีดอกกูลงไปตรงไหนเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ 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 จะต้องหันหน้าไปทางนู้นแล้วก็ warp กลับหลังแบบนี้นะคะเลิศใช้ skill ให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ dash ขึ้นหน้าต่อค่ะอ้าว dash ผิดอีหอย <laughs> แย่มากวางวงไปก่อนนะคะวางวงไว้ข้างหลังนะคะเผื่อใครเข้ามาจะได้ติดวงฉันนะคะคุ้มครอง lady ด้วยค่ะปังมากพอสอปังมากนะคะหันหน้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็ dash ถอยหลังมาเลิศเวอร์นะคะ dash ไปค่ะ dash ไปสิ ใครสาบจะเป็นเป็ดโอ้ยคุ้มกันฉันด้วย คุ้มกันฉันค่ะโอ้ย เราต้องรีบเราต้องรีบเราต้องรีบแล้วอุ้ยอีดอกอีดอกเร็วเร็วเร็วต้องรีบต้องรีบนะคะ ปังค่ะได้อีกแล้วนะคะพวกเราแยกย้ายได้ขอบคุณที่มาคุ้มกันนะคะขอบคุณมากค่ะยังไงต่อคะเดินก่อนนะคะงงๆแป๊บหนึ่งนะคะ เขาตีกันตรงไหนอะตรงนี้ปะอ่ะกูวางดอกไม้ไปก่อนนะคะนั่นไงตีกันตรงนั้นไง เลิศ ปังมากนะคะ อุ้ยฝั่งสีแดงหายไปหมดสีแดงยอมแพ้แล้วเหรอแม่ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวกดพลังวาจาใส่หน้ามันก่อนนะคะมาพลัง7 โมง 7 บาปกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปค่ะอีดอกใครร่านต้องโดนนะคะอ้าววางตรงไหนดีล่ะกูวางตรงนี้แม่พิทักษ์ตัวเองก่อนนะคะมาค่ะใครเข้ามาในวงแม่ต้องโดนนะคะ มองไม่เห็นใครเลยอีผีโอ๊ย อ่ะนี่นี่นี่ค่ะทุบไปค่ะก็ตุยไปเลยสิคะแม่โอ้ skill นี้แรงมากอีดอก มานี่ ตายนะคะโอ๊ยอีลงตุงนางมากฝั่งสีแดงคือคิวเวอร์แบบว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะทุบหลังพวกหล่อนให้ถึงที่สุดมาค่ะ แม่ก็จะไม่ยอมเหมือนกันนะคะอีนั่นอีนั่น warp เข้าไปค่ะทุบอ้าวหายไปไหนละอยู่นู่น ทุบหน้ามันอุ้ยไม่ถึงอ่ะอีดอกนางมีความโอ้ยนางโดนขังแล้วค่ะปูดอกไม้ใส่นางเลยค่ะปังมากนี่ไง เลิศ แบบไม่ไหวแล้วสิบสิบมากวีอีนี่มันหน้ามากแกมันต้องโดน ในขอแม่แดดเข้าไปทุบ หน้าหน่อยสิโอ้ ได้ค่ะ ปังมากค่ะจังหวะเขาอีนุงตุงนางกันเราก็เข้าไปกลางวงเลยค่ะ ช่วยเพื่อนค่ะกลางวงสโลไปนะคะใบไม่ใช่วงสโลวงใบวงใบ ใครมีฮิวบ้างแม่จะตายแล้วว่ะตอนนี้โอ้ยหมดเวลาแล้วว่าปังมากนะคะในโหมดนี้ค่ะแก ไปค่ะวาร์ปกลับแล้วนะคะความสวย อ๋อ level up ด้วยได้ reward ด้วยนะคะ เอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป ลองเอาน้องดอกไม้ไป PVP ในโหมดชิงลูกแก้วนะคะชิงบ้านอ่ะชิงอะไรก็ไม่รู้ชิงไปเหอะนะคะนั่นแหละในโหมดนั่นแหละแกก็ มันค่ะนัวอีลุงตุงนางได้แบบวิโหมดนี้มันโหมดนี้มันกว่าโหมดมันกว่าชิงเสานะเจว่ามันแบบ มันคนละ feel อ่ะมันแบบอีลุงตุงนางกว่าชิงเสานิดนึงนะชิงเสาเขาจะอยู่กันเป็นกระจุกตรงเสาแล้วเราก็จะแบบใส่ skill ไปค่อนข้างที่จะง่ายเนาะแต่โหมดนี้มันจะแบบว่ามันจะอีลุงตุงนางอ่ะโอ้ยสนุกสนุกมีการเอาตัวรอดแบบ เก๋นะคะอ่ะสำหรับคลิปหน้านะคะเจ๊จะมีอะไรเด็ดๆดีๆแซ่บๆมาฝากก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย